เมื่อ 2-3 ปีก่อน เราอาจจะเคยได้ยิน หรือเล่นเกมแอคชั่น RPG มันๆที่ชื่อ Lords of the Fallen ที่มีความยากใกล้เคียงกับเกมตระกูล Dark Souls ด้วยความยากกำลังดี มีปริศนาให้แก้ ทำให้เกมนี้ได้รับคำชมจากผู้เล่นพอสมควร ซึ่งเกมนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้มีอะไรนะ Channel จะเล่าให้ฟัง The Lords of the Fallen หรือ Lords of the Fallen 2 จากค่ายเกม Hexworks Studio ซึ่งจะเน้นไปในเกม RPG ผจญภัย ตัวเกมจะนำเสนอการผจญภัยครั้งใหม่ในโลกอันกว้างใหญ่ที่เชื่อมต่อถึงกัน ซึ่งใหญ่กว่าเกมภาคแรกถึง 5 เท่า เรื่องราวที่จะเล่าหลังจากยุคเผด็จการจอมมารจากภาคแรกที่โหดร้ายที่สุด อาเดียก็พ่ายแพ้ผู้กล้า แต่ทวยเทพไม่ได้พ่ายแพ้ ซึ่งในเวลาต่อมาการฟื้นคืนชีพของอาเดียก็ใกล้เข้ามาแล้ว ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักสู้ผู้กล้า Dark Crusade หนึ่งในฐานะตำนานนักดาบที่แบกภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการโค่นล้มอาเดีย ผู้เล่นจะได้เดินทางผ่านทั้งอาณาจักรคนเป็นและอาณาจักรคนตายในฉากที่กว้างขวาง เนื้อเรื่องการต่อสู้กับบอสขนาดมหึมา บวกกับการต่อสู้ที่ท้าทายอย่างรวดเร็ว และการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้ง สมจริง ซึ่งภาคนี้ผู้เล่นจะมีตัวเลือกที่ต้องตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมกับแสงสว่างหรือความมืดมิด ผู้เล่นจะได้เดินทางข้ามระหว่างสองโลกคู่ขนานที่กว้างขวาง โดยในอาณาจักรคนเป็นจะเสนอความท้าทายอันโหดร้าย ในขณะที่อาณาจักรคนตายจะเน้นไปที่ความสะพรึงกลัวอันน่าสยดสยอง ส่วนการกำหนดตำนานในการเล่น การปรับแต่งรูปแบบของตัวละครของคุณจะปรับแต่งได้อย่างเต็มที่
Gods do not fall
จากตัวเลือกที่หลากหลาย ก่อนที่จะเลือก1ใน9คลาสอาชีพของตัวละคร
forever. The champions of war united
ซึ่งไม่ว่าผู้เล่น จะเริ่มเส้นทางใด
and began the eternal watch
ก็จะสามารถพัฒนาตัวละครของคุณ
over their tyrant's colossal remains.
ให้เป็นสไตล์การเล่นของตัวเอง โดยการอัปเกรด status อาวุธ
For some forces,
ชุดเกราะ และพลังเวท
even death
การเชี่ยวชาญ การต่อสู้ยุทธวิธีการไหลที่เร็วและท้าทาย
Cannot end. But now,
เฉพาะ ผู้ที่เชี่ยวชาญ
eons later, the fallen god's influence pervades the world again,
การต่อสู้เชิงลึก และยุทธวิธีเท่านั้น ที่จะสามารถเอาตัวรอดจาก เกมนี้
corrupting even sworn enemies.
และเกมนี้จะมีอาวุธให้เลือกกว่า100แบบ หรือแม้กระทั่งจะเลือก
Join his accursed Lords of the Fallen
ละทิ้ง อาวุธ แล้วหันหน้าเข้าสู่พลังเวทก็ทำได้
and damn humanity
เหมือนกัน
to a new age of devastation.
ตัวเกมนั้น จะมีโหมดต่อสู้
Though from these darkest days,
หรือว่าอัญเชิญผู้เล่นคนที่สอง
new heroes arise.
เข้าร่วมการผจญภัย
To defy the gods, one must embrace the darkness.
ของ คุณ ในโหมด โกโป ที่ต่อเนื่องไม่ ขาดตอน
And so lies our only hope.
แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า ฮีโร่จากอาณาจักรอื่นจะสามารถบุกเข้ามาสังหารคุณได้เช่นกัน และทุกครั้งที่ผู้เล่นตาย Rise of the Dead การฟื้นคืนชีพอีกครั้ง จะวนลูปตกสู่โลกคนเป็นและโลกคนตาย ทุกครั้งที่มีการเสียชีวิต ผู้เล่นจะถูกกัดกินจากวิญญาณที่ชั่วร้ายทุกครั้ง The Lord of the Fallen หรือ The Lord of Fallen 2 ว่าประมาณต้นปี และนี่คือทั้งหมดของเกม The Lord of the Fallen หรือ Lord of the Fallen 2 ที่มีอะไรนะ Channel นำมาฝากกัน หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาด ก็ผมขออภัยไว้ณโอกาสนี้ รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ส่วนสำหรับคลิปนี้